สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ระบาดเยอะกว่าเดิมนะครับ ก็เลยทำให้ ไม่ได้เจอกันมานานเป็นเดือนนะครับ สำหรับมาเจอกันในคลิปนี้ ลุงหม่องก็จะมาแนะนำมาบอก อาส่วนผสมและกรรมวิธี เมนูนมผลไม้นะครับอีกเมนูหนึ่งหลังจากที่สองคลิปผ่านไปก่อนเนี่ยเมนู นมผลไม้ก็มี มีนมสตรอเบอรี่และก็นมเผือกลุงหม่องก็ได้บอกไปแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปที่สาม สำหรับเมนูนมผลไม้นะครับ ก็คือ เมนู นมเมล่อนหรือว่านมแคนตาลูปนั่นเองครับ ซึ่งจะมีกรรมวิธี ในการชงส่วนผสมยังไงนั้น เชิญเพื่อนๆท่านผู้ชมไปดูไปชมกันเลยครับลุงหม่องจะทำให้ดูเชิญเลยครับ เช่นเคยครับอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชงนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ผง เมลอนนะครับหรือว่าผงแคนตาลูปก็ได้นะครับ สามช้อนนะครับ หนึ่ง สามช้อนชานะครับสอง สามแต่ช้อนช้อนชาลุงหม่องจะใหญ่หน่อยถ้าเป็นช้อนปกติก็ไปก็ทั่วไปก็ประมาณสี่ช้อนชานะครับถ้าเป็นช้อนอย่างนี้นะครับนะ ก็สี่ช้อนชาแต่เป็นช้อนอย่างลุงหม่องนี่คือสามช้อนชานะครับมันจะใหญ่หน่อยไปกันนะครับ <coughs> จากนั้นเราก็จะมาใส่ ครีมเทียมกันนะครับ หนึ่งช้อน สองช้อน ครับใส่ครีมลงไปลงไปสองช้อน ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนนะครับ แล้วเราก็มาเติมน้ำร้อนลงไปนะครับ ให้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ เพื่อว่าจะเป็นการคนส่วนผสม ผงเมลอนหรือผง แคนตาลูป ครีมเทียมน้ำตาลทรายให้ละลายนะครับ หลังจากสามอย่างนี้ละลายแล้วเราก็จะมาเติมนมข้นหวานนะครับ สี่สิบมิลลิลิตร ลงไป สี่สิบมิลลิลิตร ลงไป จากนั้นเราก็จะมาเติมนมข้นจืดนะครับ สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไป คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปเพิ่มให้ได้อยู่ที่ระดับ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไป สองร้อยมิลลิลิตร โอเค คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ครับ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำแข็ง ครับ ได้น้ำแข็งมาแล้ว เราก็เท นม เมลอนที่เราผสมไว้ทั้งหมดนี้นะครับ ใส่ลงไป เทลงไป แก้วนะครับ แล้วก็ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ครับเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วจากนั้นเราก็จะมาปิดฝา ครับ ปิดฝา ลงไป ตามด้วย ท็อป ด้วยนมสดนะครับ top ด้วยนมสดข้างบนนี่นะครับปิดฝาแล้วเราก็เทนมสดใส่ลงไปข้างบน top top นมสดข้างบนนี่นะครับนะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็ มันจะน่ากิน รสชาติมันจะอร่อยยิ่งกว่าเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ นมแคนตาลูปหรือว่านมเมลอนสูตรร้านลุงหม่องนะครับไม่ยากนะครับโอเคนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูได้ชมอ่า วิธีชงนมเมลอนหรือว่า นมแคนตาลูปนะครับใช้ผงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ผ่านไปแล้วซึ่งลุงหม่องได้สาธิตได้แนะนำไปแล้วนะครับ ซึ่งนมเมนูนมเมลอนหรือนมแคนตาลูปนี่ก็ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมลูกค้านิยมสั่งกันไปดื่มนะครับ มีความอร่อยความหอม กลิ่นของเมลอนแล้วก็หรือว่ากลิ่นแคนตาลูปนั้น มันมีความหอมเฉพาะตัวของมันอยู่แล้วเมื่อเรามาผสมกับ นมผสมกับ ส่วนต่างๆเครื่องปรุงต่างๆก็ทำให้เมนูนมเมลอนนี่อร่อยเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมเอาไปลองทำชิมดูนะครับ มันจะอร่อย นะครับแบบบอกไม่ถูกมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน นะครับ สำหรับในคลิปหน้า ก็ นมผลไม้ก็จะหมดแล้วนะครับสามคลิปที่ผ่านมา มีนมเผือกนมสตรอเบอรี่และก็นมเมลอนนะครับที่เป็นที่นิยมที่ร้านลุงหม่องสามอย่างก็จบไปแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชม ติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งจะเป็นอะไรนั้นก็ ลุงหม่องขออุบไว้ก่อน นะครับไปชมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะลากันเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ